ไม่ควรที่เวลาเราขายของนะคะ ที่ต้องมีการชั่งนะคะ เราควรชั่งให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้ครบนะคะ ไม่ควรให้ขาดนะคะ อย่างเช่น 1 กิโลนะคะ เราชั่งให้เขาไป 8 ขีด แต่ขาดไป 2 ขีดนะคะ อย่างนี้ก็คือคล้ายๆกับเป็นการที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วนะคะ เรียกว่าคล้ายๆกับเป็นการที่เราหลอกลวงเขาแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่ามีผู้ที่มาเตือนเรานะคะ พูดเตือนเราเราต้องขอบคุณเขานะคะ เรารีบสำรวจตัวเราเองว่าเรามีข้อผิดบกพร่องตรงไหนบ้าง แล้วรีบแก้ไขใหม่ทันทีนะคะ หรือว่าเมื่อเราย้อนมองส่องตนด้วยใจที่เที่ยงตรงแล้วปรากฏว่าเราไม่ได้เป็นตามที่เขาว่านะคะ เราก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ให้อภัยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเขาที่อุตส่าห์มา ที่เขาได้มา เตือนเราด้วยความหวังดีนะคะ ค่ะแต่ถ้าเราเห็นว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆตามที่เขาเตือนจริงๆเราก็ขอบคุณเขาแล้วก็เราก็รีบแก้ไขนะคะว่าได้มาชี้ขุมทรัพย์คือความผิดพลาดของตัวเราเองนะคะ ค่ะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะค่ะ2ให้เราสำรวจเราดูนะคะว่าเรายังมีความโลภหรือเปล่านะคะถ้ามีอยู่ก็จะทำให้เราเกิดความกลัดกลุ้มนะคะจากความโลภนะคะทำให้ต้องพูดจาตัดพ้ออยู่บ่อยๆนะคะอย่างเช่นเราไม่พอใจในสภาพที่เราเป็นอยู่นะคะไม่พอใจในการเงินของเราเป็นต้นนะคะดังนั้นเราจึงต้องพยายามคลายความยึดติดหรือปล่อยวางความโลภตรงนี้ไปนะคะซึ่งหรือให้เรามีความพอเพียงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะสุขภาพเราก็จะแข็งแรงเราก็จะสบายใจนะคะเรียกว่า เราคลายความกังวลตรงนี้ไปนะคะไม่เอามันมาเป็นปัญหานะคะเราก็ใช้เท่าที่เรามีนะคะไม่ไปยึดหวังหรือต้องการในสิ่งอะไรที่มากมายเกินกว่า ในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ กรณี การที่เราทำงานเช่นเดียวกันนะคะในการที่เราทำงานที่สถานธรรมหรือว่ามาช่วยงานธรรมะนะคะบางทีเราได้ทำคนเดียวแล้วเราก็จะเผลอพร่ำบ่นนะคะเผลอว่าทำไมคนอื่นถึงไม่มาช่วยเรามีเราทำอยู่คนเดียวนะคะตรงนี้พระอาจารย์จี้กงเมตตาว่าเมื่อเราได้มาช่วยงานสถานธรรมนะคะขอให้เราขอบคุณนะคะไม่ว่าเราจะเจออะไรจะเจองานหนักมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีคนช่วยเราหรือไม่นะคะให้เราขอบคุณที่เราได้มีโอกาสมาช่วยงานตรงนี้ที่คนอื่นเขาไม่ทำเราถึงได้มีโอกาสได้ทำเราต้องรู้จักขอบคุณเขานะคะแล้วก็เป็นการสลายหนี้เวรกรรมของเราเองนอกจากเราสร้างบุญกุศลตรงนี้แล้วเราได้นำเอาบุญกุศลตรงนี้นะคะไปสลายหนี้เวรกรรมให้กับตัวเราเองนะคะกว่า 60,000 ปีที่เราเวียนว่ายตายเกิดนะคะ เรามีหนี้เวรกรรมตรงนี้มากหรือน้อยคะ มากใช่ไหมคะแล้วไม่ใช่แต่เราผู้เดียวนะคะมีบรรพบุรุษ7ชั้นและลูกหลาน9ชั่วคนของเราด้วยนะคะดังนั้น เรียกว่าหนี้สินเวรกรรมของตัวเราเองนี้มากมายเหลือเกินนะคะ ยิ่งกว่าเขาพระสุเมรุไม่รู้กี่ลูกนะคะ ค่ะ ดังนั้นจึงต้องขอบพระคุณที่เราได้มีโอกาสชดใช้สลายหนี้เวรกรรม ได้มีโอกาสช่วยงานธรรมะนะคะ ไม่ว่าจะงานปัดถูทำความสะอาดเช็ดโต๊ะที่สถานธรรมก็ดีนะคะ ล้วนแต่ได้เป็นบุญกุศลนะคะไปชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเราต้องขอบคุณนะคะ ที่เราได้มีโอกาสทำงานตรงนี้ แต่ถ้าเรามีจิตใจที่พร่ำบ่นนะคะ ก็คือจิตใจตรงนี้ไม่ถูกต้องแล้วนะคะ ซึ่งพระอาจารย์จี้กงเมตตาว่าให้เราทำไปเราอย่าได้พร่ำบ่นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อมาสถานธรรมรับประทานอิ่มแล้วก็แล้วกันนะคะ ก็ไม่ควรที่จะเอาของสถานธรรมกลับไปนะคะ ถ้าจำเป็นนะคะ ก็ควรสละเงินทำบุญบ้างสักเล็กน้อยนะคะ เพราะของที่เขาเอามาทำบุญนะคะ เขาได้จบแล้วจบอีกนะคะ หรือว่าบางท่านก็เรียกว่าทำบุญด้วยทรัพย์เป็นทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านเงินทอง หรือว่าสิ่งของที่มาทำบุญก็ดีนะคะ เขาได้จบแล้วจบอีกถูกไหมคะ ค่ะ จบเพื่อสะเดาะเคราะห์ภัยอันตรายนะคะ ให้หายไปนะคะ เมื่อเราเอาของของเขามาใช้นะคะ หรือเอามารับประทานนะคะ ก็เท่ากับเราเอาเคราะห์ภัยมาใส่ตัวเรานั่นเองนะคะ ค่ะ 3 ยังมีใจที่คิดเปรียบเทียบระหว่างตัวเราเองกับผู้อื่นอยู่อีกหรือไม่นะคะ ยังเห็นใครดีไม่ได้ชอบอิจฉาริษยาหรือไม่ ยังมีอีกหรือเปล่านะคะ ถ้ายังมีอยู่ต้องรีบขจัดให้สิ้นไปนะคะ ในคัมภีร์มหาปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรนะคะ ได้สอนให้เราทำตนหรือว่าฝึกฝนตนเองบำเพ็ญตนนะคะ ขัดเกลาจิตใจของตนในขณะที่